อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่DAONUEA Channel นะครับช่องแห่งการรีวิวแล้วก็รวมสาระดีๆนะครับวันนี้มาพบกับ 9 อันดับเครื่องวัดความดันยี่ห้อไหนดีในปี 2021 นี้นะครับที่แม่นยำสามารถวัดเองได้ที่บ้านง่ายสะดวกมีแบบทั้งแบบสอดแขนแล้วก็ต้นแขนนะครับโอ้โหเป็นระบบดิจิตอลด้วยนะครับโอเคครับผมจะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจถ้าหากพร้อมแล้วไปชมกันครับ เครื่องวัดความดันเรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือผู้สูงอายุเพราะช่วยให้ผู้ใช้สามารถตรวจสอบและประเมินค่าความดันต่างๆเองได้ที่บ้านหากเกิดความผิดปกติจากการวัดค่าประเมินผลจะได้รู้ตัวแล้วก็ไปพบแพทย์ได้อย่างทันท่วงทีนอกจากนี้ยังมีผู้คนจำนวนมากที่จำเป็นต้องวัดความดันเป็นประจำทุกวันโดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปเพราะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคความดันโลหิตสูงที่เป็นสาเหตุให้เกิดโรคอื่นๆตามมาดังนั้นเราจึงควรให้ความสำคัญกับการวัดความดันเพื่อตรวจเช็คร่างกายอยู่เสมอนะครับผมแล้วก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ 9 อันดับเครื่องวัดความดันยี่ห้อไหนดีในปี 2021 นี้ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับเริ่มจากอันดับที่ 9 เครื่องวัดความดันยี่ห้อ Microlife รุ่น BP A2 Classic สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องวัดความดันขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบาพกพาสะดวกอยู่แล้วก็ผมแนะนำรุ่นนี้เลยครับที่รวบรวมฟังก์ชันพื้นฐานของเครื่องวัดความดันโลหิตที่จำเป็นมาอย่างครบครันทั้งการวัดค่าความดันสัญญาณแจ้งเตือนเมื่อหัวใจเต้นผิดจังหวะและแถบเตือนความดันโลหิตสูงที่สำคัญมาพร้อมเทคโนโลยี Gentle Plus ที่ช่วยคุมแรงบีบของผ้าพันแขนให้พอเหมาะ อีกทั้งยังสามารถบันทึกค่าความจำได้ถึง 30 ค่า และผ่านการทดสอบทางการแพทย์ในระดับสากล จึงมั่นใจได้ในประสิทธิภาพ แล้วก็ความปลอดภัยในการใช้งานครับ แล้วเครื่องวัดความดันตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 944 บาทอันดับที่ 8 เครื่องวัดความดันยี่ห้อ CITIZEN รุ่น CH452AC รุ่นนี้เรียกได้ว่าอัดแน่นไปด้วยประสิทธิภาพ โดยได้รับการรับรองมาตรฐานจาก ESH Protocol ที่ผ่านการทดลองทางคลินิกมาแล้วว่ามีความแม่นยำสูง สามารถใช้งานได้ทั้งแบบถ่านอัลคาไลน์แล้วก็สายชาร์จไฟ ใช้งานได้ง่ายเพียงแค่กดปุ่มเดียวเท่านั้น มีฟังก์ชันที่สามารถบันทึกผลตรวจย้อนหลังได้ถึง 90 ครั้ง และแสดงค่าเฉลี่ยจากการวัด 3 ครั้งสุดท้ายได้ อีกทั้งยังสามารถวัดชีพจร หรืออัตราการเต้นของหัวใจไปพร้อมกับขณะวัดความดันได้อีกด้วย แล้วก็นอกจากนี้เครื่องยังสามารถปิดเองอัตโนมัติเมื่อไม่มีการใช้งาน เป็นการประหยัดพลังงานแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนถ่านบ่อยนะครับ แล้วก็เครื่องวัดความดันตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 990 บาท อันดับ 7 เครื่องวัดความดันยี่ห้อ YUWELL รุ่น YE670D รุ่นนี้มาพร้อมกับจอแสดงผลขนาดใหญ่มองเห็นได้ชัดเจน แล้วก็ยังมีฟังก์ชันอ่านผลตรวจด้วยเสียงภาษาไทย จึงสะดวกต่อผู้สูงอายุในการอ่านผลด้วยตัวเอง วัดค่าความดันได้ แม่นยำ บวกลบ 3 มิลลิเมตรประหลอด และค่าชีพจร บวกลบ 5% นอกจากนี้ยังสามารถบันทึกผลการตรวจได้ถึง 60 ค่า พร้อมแสดงค่าเฉลี่ยความดัน 3 ครั้งล่าสุดได้ แล้วก็มีฟังก์ชันแจ้งเตือนตำแหน่งผ้าพันแขนชีพจร นอกจากนี้ยังสามารถแจ้งเตือนหัวใจเต้นผิดจังหวะ ลดเสียงรบกวนขณะใช้งาน และที่สำคัญใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันของ BP Sure ได้อีกด้วยครับ แล้วเครื่องวัดความดันตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,100 บาท อันดับ 6 เครื่องวัดความดันยี่ห้อ CITIZEN รุ่น CH 650 ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งสำหรับคนที่เดินทางบ่อย แล้วก็มีความจำเป็นต้องคอยเช็คความดันเป็นประจำ เพราะว่าเป็นเครื่องวัดความดันตรงข้อมือ จึงมีขนาดเล็กกระทัดรัด พกพาสะดวกใช้งานได้ง่าย เพียงสัมผัสแค่ปุ่มเดียว ทั้งยังบันทึกข้อมูลค่าความดันได้ถึง 60 ครั้ง และมาพร้อมกับฟังก์ชันที่สามารถวัดค่าเฉลี่ยของความดันของผู้ใช้ 3 ครั้งล่าสุดได้ และก็มีความคลาดเคลื่อนเพียงแค่บวกลบ 3 มิลลิเมตรประหลอดเท่านั้นนะครับ แล้วก็นอกจากนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันตรวจจับการเคลื่อนไหวขณะวัดความดัน แล้วก็ตรวจจับอัตราการเต้นของหัวใจในกรณีที่เต้นผิดจังหวะได้ อีกทั้งยังปิดเครื่องอัตโนมัติเมื่อไม่มีการใช้งาน ผู้สูงอายุสามารถใช้งานเองได้อย่างสะดวก แล้วก็เครื่องวัดความดันตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,495 บาท อันดับ 5 เครื่องวัดความดันยี่ห้อ Beurer รุ่น BM40 เป็นเครื่องวัดความดัน Beurer จากประเทศเยอรมัน โดยรุ่นนี้มาพร้อมฟังก์ชันที่เรียบง่าย แล้วก็มีหน้าจอ LCD ขนาดใหญ่ ผู้สูงอายุสามารถอ่านค่าการวัดได้ง่าย มีสัญลักษณ์แจ้งเตือน หากหัวใจมีการเต้นผิดจังหวะ แล้วก็มีแถบสีแสดงความดันตามมาตรฐาน WHO การวัดค่าแม่นยำบวกลบ 3 มิลลิเมตรประหลอด รุ่นนี้รองรับการให้พลังงานทั้งไฟฟ้าแล้วก็ถ่าน โดยมีระบบแจ้งเตือนให้เปลี่ยนถ่านเมื่อแบตเตอรี่ใกล้จะหมดนะครับ หน้าจอแสดงวันที่และเวลาชัดเจน อีกทั้งยังแสดงค่าเฉลี่ยจากค่าวัดความดันที่บันทึกไว้ บันทึกค่าความดันของผู้ใช้งานได้ 2 คน และก็สามารถปิดเครื่องเองอัตโนมัติ หากไม่ได้ใช้งานอีกด้วยครับ เครื่องวัดความดันตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,540 บาท อันดับ 4 เครื่องวัดความดันยี่ห้อ TERUMO รุ่น ESW 100 เป็นเครื่องวัดความดันคุณภาพสัญชาติญี่ปุ่น โดยรุ่นนี้เหมาะกับผู้สูงอายุหรือใครที่กำลังมองหาเครื่องวัดความดันที่มีฟังก์ชันเรียบง่ายไม่ซับซ้อน ต้องการทราบเพียงค่าความดันหรือค่าชีพจร ซึ่งรุ่นนี้มีจุดเด่นที่หน้าจอและตัวเลขขนาดใหญ่พิเศษ ดีไซน์คล้ายนาฬิกาตั้งโต๊ะ หน้าจอแสดงค่าความดัน ค่าชีพจร และเวลา สามารถวัดค่าความดันได้แม่นยำบวกลบ 3 มิลลิเมตรประหลอด แล้วก็ค่าชีพจรบวกลบ 5% มาพร้อมผ้าพันแขนขนาดมาตรฐาน 22-32 เซนติเมตร ให้พลังงานโดยใช้ถ่านอัลคาไลน์หรือไฟฟ้านอกจากนี้ยังบันทึกค่าความดันได้มากถึง 90 ค่า แล้วก็มีสัญลักษณ์แจ้งเตือนการเคลื่อนไหวอีกด้วยครับ แล้วก็เครื่องวัดความดันตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,550 บาท อันดับ 3 เครื่องวัดความดันยี่ห้อ omron รุ่น HEM 7130 หากพูดถึงเครื่องวัดความดันเชื่อว่าใครๆก็ต้องนึกถึงแบรนด์ omron โดยเครื่องวัดความดัน omron 7130 ถือว่าเป็นรุ่นยอดฮิตของทางแบรนด์เลยก็ว่าได้ ซึ่งมีดีไซน์เรียบง่าย สามารถวัดค่าความดันโลหิตได้อย่างแม่นยำ แล้วก็รวดเร็ว รวมถึงการบีบรัดแขนในระดับที่เหมาะสมไม่แน่นจนเกินไป มาพร้อมหน้าจอ LCD ขนาดใหญ่มองเห็นได้ชัดเจน แล้วก็มีสัญลักษณ์แสดงหากพันแขนถูกต้อง สามารถบันทึกความจำได้ 60 ค่า นอกจากนี้ยังมีสัญลักษณ์แสดงอาการหัวใจเต้นผิดปกติ ที่สำคัญใช้งานง่ายเพียงแค่ปุ่มเดียว ผู้สูงอายุสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายครับ แล้วก็เครื่องวัดความดันตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 2,999 บาท อันดับ 2 เครื่องวัดความดันยี่ห้อ omron รุ่น HEM 6232T เป็นเครื่องวัดความดันข้อมือจากแบรนด์คุณภาพ omron สำหรับรุ่นนี้นอกจากมีขนาดกระทัดรัดแล้วยังใช้งานง่าย และดีไซน์สวยทันสมัย มาพร้อมกับฟังก์ชันครบครัน ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงบนหน้าจอ การเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน เพื่อส่งข้อมูลผ่านระบบบลูทูธจึงตอบโจทย์เรื่องความสะดวกจุดเด่นของรุ่นนี้คือใช้เทคโนโลยี IntelliWalk แล้วก็ IntelliSense ที่ช่วยพันข้อมือได้ง่ายขึ้น เพื่อวัดค่าได้อย่างถูกต้องแม่นยำ พร้อมตรวจจับการเคลื่อนไหวของร่างกายขณะใช้งาน มีฟังก์ชันตรวจจับการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติ แถมยังบันทึกข้อมูลได้ 2 คนจำนวน 200 ครั้ง พร้อมวันและเวลาเพื่อง่ายต่อการเช็คผลย้อนหลังอีกด้วย แล้วก็เครื่องวัดความดันเครื่องนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 3,321 บาท แล้วก็อันดับหนึ่งเครื่องวัดความดันยี่ห้อ Beurer รุ่น BM57 จุดเด่นของรุ่นนี้คือเน้นตรวจที่แม่นยำแล้วติดตามผลสะดวกรุ่นนี้มีความคลาดเคลื่อนเพียงบวกลบ 3 มิลลิเมตรประหลอด อีกทั้งยังมีจุดเด่นในเรื่องของการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน ผ่านระบบบลูทูธเพื่อให้ผู้ใช้งานตรวจสอบข้อมูลได้สะดวกแล้วก็รวดเร็ว สามารถรองรับทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android รุ่นนี้สามารถแสดงค่าเฉลี่ยของการวัดที่ผ่านมาทั้งหมดของผู้ใช้งานได้ สามารถบันทึกข้อมูลได้ถึง 2 คน คนละ 60 ครั้ง มีระบบประหยัดพลังงานที่จะปิดเครื่องอัตโนมัติ เมื่อไม่มีการใช้งาน มีฟังก์ชันตรวจจับอัตราการเต้นของหัวใจที่สำคัญเลยครับ มีคับแขนที่ปรับไซส์ได้ถึง 43 เซนติเมตร รองรับการใช้งานของคนรูปร่างใหญ่ได้เลยนะครับ แล้วก็เครื่องวัดความดันรุ่นนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 3,959 บาทครับผมการตรวจวัดความดันนั้นนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในการป้องกันโรคภัยต่างๆเลยนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูงนะครับ เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพของตัวเอง แล้วก็คนในครอบครัวนะครับ ก็อย่าลืมหาเครื่องวัดความดันดีๆ มาตรวจเช็คความดันของตัวเองไว้สักตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งผมได้ทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อเครื่องวัดความดันในแต่ละยี่ห้อในแต่ละรุ่นเนี่ยครับไว้ในใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าหากใครสนใจไปกดสั่งซื้อได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ